สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ เพิ่งจะเอ่อเป็นวันเสาร์ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ดิฉันก็ไปซื้อของที่ยอร์ก ขี่ไปเมืองยอร์กนะคะตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปหรอกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันตกนะคะพยากรณ์อากาศอยู่ที่นี่เขาจะอิงพยากรณ์อากาศเป็นหลักนะคะ อ่าถ้าสมมุติว่าพยากรพยากรณ์อากาศ พยากรพยากรณ์อากาศบอกฝนจะตกนะคะเขาเขาก็จะไม่ไปนะคะ เขาก็จะไม่เอ่อไปขายอะไรเงี้ยเขาก็จะดูว่าฝนจะตกกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่เราดูแล้วพยพยากรณ์อากาศว่าอ่าที่ยอร์ก ฝนจะตกนะคะทีนี้ไปไปมามาเปลี่ยน ตื่นเช้ามา อ่าเขาบอกลินคอน ไอ้ฝนฝนไม่มี ทีนี้ตื่นเช้ามาบอกลินคอนฝนมีฝนเยอะด้วยนะเราก็เลยตัดสินใจนะเมื่อเช้านี้ไปสายด้วยนะท่านผู้ชมดิฉันไปซื้อของ อ่าออกจากที่เนี่ยกับหกโมงสี่สิบไปถึงที่โน่นแปดโมงเช้านะคะตลาด ตลาด car boot sale เขาก็เปิดเจ็ดโมงเนาะไปถึงไปช้าประมาณชั่วโมงกว่าเนาะก็ได้ของมานิดหน่อยแต่ได้ของดีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะว่าดิฉันได้อะไร เดี๋ยวเสร็จจากเสร็จจากทำกับข้าวอะไรเสร็จเดี๋ยวดิฉันจะไปรีวิวให้ดูนะคะได้พระมาสององค์ ได้พระมาสององค์แล้วก็ได้สวอลอฟสกี้ได้ อ่าเดี๋ยวจะมารีวิวพระให้ดูค่ะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ทำกับข้าวก่อน อ่าเพิ่ง ไป ไปยอร์กเสร็จนะคะท่านผู้ชมขี่รถบึ่งกลับมานะ อ่า พอสิบโมงครึ่งฝนตกลงมาอย่างแรงเลยนะก็ต้องรีบ ไปถึงแปดโมงสิบโมงครึ่งฝนตก แล้วก็ดีจากจากบ้านดิฉันเนี่ยไปเมืองยอร์กเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปแล้วก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งกลับมา พอกลับมาดิฉันก็ไปท็อกซี่นะท็อกซี่มันเปิดเที่ยงแต่ดิฉันไปช้าอยู่ยี่สิบนาที <laughs> มาถึงมาถึงที่ ลินคอนเนี่ยประมาณเที่ยงยี่สิบนะคะช้าไปยี่สิบนาทีก็อ่าไม่เป็นไรก็ไปซื้อของเสร็จแล้วนะคะก็จะไปร้าน ขายของ มือสองนะคะเพราะว่าร้านนั้นเขาจะเป็น House Clearance เพิ่งจะรู้จักนะคะเมื่อก่อนเราไม่เราไม่รู้จักร้านนี้ร้านนี้จะเป็น House Clearance จะขายพวกของมือสองอะไรเงี้ยพอวันอาทิตย์เขาก็จะเอาของไป เอาของไปทิ้งนะคะ ร้านนี้แหละที่ที่ส่วนมากเขาจะเอาของไปทิ้งนะคะของที่เขาไม่เอาเพราะว่าเขาทำงาน House Clearance เนี่ย เขาก็จะอ่าไปทำความสะอาดบ้านแล้วก็เก็บของแล้วก็มาขายนะคะ อ่าขายเสร็จ อ่าตัวไหนเขาไม่เอาเขาก็จะทิ้งไปนะคะเขาก็จะเก็บของดีๆไปที่ร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อ่าไปร้านวันนี้ไปร้านโน้นอีกทีนี้ไปถึงเขาบอกว่าของของของเอามาแล้วแต่ยังไม่ได้เอาออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยก็ต้องรอไปถึงวันอังคารเนาะกว่าจะกว่าจะได้อ่า กว่าจะได้ไปดูอะไรเงี้ยเนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ นะคะเพิ่งจะกลับถึงบ้านตอนสี่โมงเย็นนะคะตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบแปดนาทีมาถึงก็ลุยเลยนะคะทำความสะอาด อ่าล้างชงล้างจานเตรียมกับข้าวกับข้าวนะคะกินให้เด็กๆให้สามีแล้วก็เตรียมของไปพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรอดูว่าดิฉันจะอ่าเอา เอาพระมาให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ทำกับข้าวก่อน ต่อกันเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> ทำกับข้าวเสร็จกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็จะมีอะไรมามาอ้างนะคะ มาอวดมาอ้างนะคะท่านผู้ชม อ่า วันนี้นะคะไปซื้อ
Miley, by the way, you know
อ่าตลาดนะคะ ไปอยู่สามสามสอง
one says is at least six
ตลาดนะคะแล้วก็สามอีกอีกที่หนึ่งก็คือ charity shop นะคะหรือว่าเป็นร้านมือ เป็นร้านขายของมือสองนะคะ รีบพูดนะคะ <laughs> รีบพูดหรือจะรีบไปนอนพรุ่งนี้ก็จะตื่นแต่เช้านะคะ ถ้าสมมุติว่าฝนไม่ตกดูอ่าพยากรณ์อากาศแล้วถ้าฝนไม่ตกพอขายได้ก็จะขายนะคะ ถ้าหากฝนตกนะคะ ก็จะไปซื้ออย่างเดียวนะคะ คนขายก็คงจะมาไม่เยอะประมาณนี้เนาะ เอ่อวันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ของมา ค่อนข้างจะเป็นของดีนะคะท่านผู้ชม
Laser.
ของดีในที่นี้ก็คือของหายาก <laughs> ถือแกแดอยู่เนี่ย เอ่อก็คือนะคะดิฉันไปซื้อ ได้หินเอาหินมาได้ดูก่อนดีกว่า อันนี้เป็นหินนะคะ เป็นหินอะไรก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมไม่รู้เขาเรียกอะไร นะเป็นหิน อ่า เป็นหินขอดหินอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมแต่อันนี้มันจะเล็กหน่อย ด้านนอกมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ดิฉัน ซื้อมาสองอันนะคะ สองอัน
Okay, I've literally.
อันนี้ กับอันนี้
It's a one v three. My other teammate just left.
หกปอนด์นะคะท่าน ผู้ชม
That's literally just.
ใหญ่มากนะคะดิฉันแฟนก็จะไปขายประมาณแปดปอนด์นี่แหละค่ะก็คงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ต่อมาก็เป็นนาฬิกานะอันนี้นาฬิกาสามีซื้อมาวันวันศุกร์นะคะอันนี้ซื้อมาวันศุกร์สี่เรือนเนี้ยซื้อมาสิบปอนด์เนาะ ก็มียี่ห้ออ่า Union River เคียอะไรก็ไม่รู้ ซาโคด้าอันหนึ่งนะคะซาโคด้านะสิบ ก็เป็นกล่อง box set อย่างนี้เลยนะ อ่าสิบปอนด์นะคะสิบปอนด์ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้มันก็ สี่สิบสามค่ะท่านผู้ชมเงินอ่าเงินอังกฤษแข็งค่านะคะก็อยู่ที่สี่สิบสามบาทเนาะต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งปอนด์เนาะ ต่อมาก็เป็นช้างนะคะวันนี้ซื้อ ซื้อช้างนะคะถือซื้อช้างมา ช้าง เอ๊ะอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหน เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหน มันอยู่นี่เองนะคะท่านผู้ชมช้างตัวนี้เป็นทำมาจาก งานะคะ
I think I would have won anyway if you stayed in the game.
ทำมาจากงา
I got seven hundred
งาอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นเขาควายหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ทำมาจากเขา เป็นเขาอะไรก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมข้างในมันจะโป่งๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเขาสีดำๆไม่แน่ใจว่าเป็นเขาอะไรเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาช้างสามตัวนะคะมีช้างไม้สองตัว ช้างไม้สองตัวแล้วก็พระหนึ่งองค์ ซื้อมาอยู่ที่ หกปอนด์ หกปอนด์นะคะท่านผู้ชมห้าปอนด์ห้าปอนด์ ซื้อมาห้าปอนด์ อุ้ย หกปอนด์สิเออใช่หกปอนด์นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่า อ่าพระพระองค์เนี้ย พระองค์เนี้ยห้าปอนด์แล้วก็ช้างสามตัวเนี่ยสามปอนด์นะเป็นแปดปอนด์ฉันก็ต่อเข้าไปหกปอนด์เนาะ
I am gonna hit the eight hundred damage mark.
ก็ได้หกปอนด์ ก็เป็นได้อ่าช้างนะคะ
I hit eight hundred damage mark.
ช้างที่ทำมาจาก อ่าเขานะคะเขาเขาควายเขาอะไรเงี้ยเขาสัตว์ เนาะ แล้วก็ความพิเศษของพระองค์นี้อันนี้พระองค์นี้ซื้อตลาดที่สองนะคะท่านผู้ชมซื้อที่ตลาดที่สองก็คือซื้ออยู่ที่ท็อกซี่
Oh, Riley, guess how much damage I did? Guess how much damage I did?
<coughs> เห็นข้างหลังไหมคะท่านผู้ชม
I have to look right.
มันเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ
Oh, I hate it. You have to wait until
ข้างบนมันเขียนว่า
winning on the screen.
พิธีกรรมค่ะท่านผู้ชมพิธีกรรมวันที่สามพฤษภาคมศูนย์เก้า <laughs> เลขจะออกศูนย์เก้าหรือเปล่าไม่รู้ ศูนย์เก้านะวัดแหลมทราย วัดแหลมทรายนะคะสงขลาค่ะท่านผู้ชม
Okay, my oh my god, my teammate did a lot of damage actually.
ดูนะคะ ถ้าศูนย์เก้านะคะตอนนี้มันหกสิบ
I did.
สี่หรือเปล่า
Guess how much damage you did?
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ถ้าศูนย์เก้าน่าจะเป็นพศสองพันห้าร้อย
Guess how much damage I did?
สองพันห้าร้อยเก้านะคะท่านผู้ชมก็คือพระองค์นี้
eight hundred and six.
เก่ามาก นะท่าน ผู้ชมเก่า
Guess how much my teammate did?
มากดู ไม่รู้สมัยไหน
one thousand three hundred eighteen.
ไม่รู้เป็นพระสมัยไหนนะคะท่านผู้ชม มันก็ คงจะประมาณ
Bro, that's my best. He was like, he was wiped out.
สองพัน สองพันเก้า ตอนนี้มันสองพัน สองพันเก้าหรือสองพันห้าร้อยเก้า
You need to get it for Daniel somehow.
ตอนนี้มันสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ
Okay, Apex pack. I'm gonna go after I open the Apex pack.
สี่ มันก็เปิดก็ ห้าสิบปีบ่หรือเท่าไหร่
And I'm gonna have to I got purple! I got purple legendary!
ใช่ไหมสองพันห้าร้อยเก้า
What? Screenshot.
สองพันห้า ร้อยเก้า
Screenshot right now.
ไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชม
Best Apex pack I've ever had in my life.
นี่แหละไม่รู้ สมัยไหนละมันเป็น พิธีพิธีกรรมเขาบอกพิธีกรรม เห็นไหมฮะ ต้องเอียงๆอย่างนี้จะได้มองเห็น เสียงเครื่องซักผ้าก็จะดังหน่อยนะเป็นเป็นมือแบออกมาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมแบมืออย่างนี้ อ่า ดูนะคะสวยงาม โชคดีนะ คะ
I got legendary.
โชคไม่ดีจากอุบัติเหตุแล้วก็มาโชคดีเนาะ ต่อมาก็เป็น เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะคะอันนี้ไป
But I'm gonna use the R D C ten now.
ซื้อมา จากตลาด
It's just looks like the best skin.
ยอร์กนะคะเมืองยอร์กนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหยกหรือเปล่า เพราะว่าออกออกจะสีเขียว สีเขียวจางๆนะคะท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าเป็นหยกหรือว่าเป็นหิน เป็นหินธรรมดานะคะแต่มันออกจะสีเขียวๆหน่อยนึงนะคะท่านผู้ชม สวยมากนะคะซื้อองค์นี้ซื้อมาสองปอนด์นะคะท่านผู้ชม สวยมากเลย อันนี้องค์นี้ดิฉันก็จะเก็บไว้นะดิฉันก็จะเก็บไว้ แล้วก็ ต่อมาก็เป็น
Bro, Jack Park's
เป็นสวอลอฟสกี้
A F K he is. Okay, bye.
เป็น นกฮูกหรือเปล่าเนี่ยนกฮูกสวอลอฟสกี้นะคะท่านผู้ชม แมทธิวไปอาบน้ำลูก
No.
สวอลอฟสกี้สวยงาม
I'm never gonna go to shower.
ต่อมาก็เป็นอ่าเป็นเข็มกลัดสวอลอฟสกี้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ไปเร็วๆรีบไป อาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนเลยนะมันดึกแล้วเดี๋ยวแม่รีวิวเสร็จแล้วแม่ก็จะไป
Okay.
อันนี้เป็นน้ำหอมเอวอน หอมดูซิมันหอมไหม
Ah.
เปิดยังไงแล้วเนี่ย โอ้ ฉีดดูซิ โอ้น้ำหอมผู้ชายค่ะ น้ำหอมผู้ชายอันนี้หัวกะโหลก หัวกะโหลก หัวไก่ หัวไก่หัวไก่ ต่อมาก็เป็นสร้อยมุก มุกอันนี้เม็ดเบ้อเร่อเลย สร้อยมุกนี้ฉันซื้อมาหนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ มุกนี่อยู่ที่นี่ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม เหลือตั้งเยอะดิฉันไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ ถ้าเป็นถ้าเป็น มุกนี่ถ้าไม่เป็นเงินดิฉันจะไม่ซื้อนะคะตรงตรงตะขอนี้เป็นเงินดิฉันถึงจะซื้อ แล้วก็เป็นหิน ขอดเหมือนเดิมนะคะเป็นหินแบบนี้ ห้าสิบ พี ก็ซื้อมา อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหินดิฉันจะชอบชอบซื้อหินนะคะ แล้วก็เป็นนาฬิกา อันนี้เป็นนาฬิกาอ่า เงินนะคะท่านผู้ชม ไหนหมดยัง ต่อมาก็จะเป็นกำไลแขน กำไลแขนเงิน ก็หนึ่งปอนด์เนาะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็ได้ของมานิดๆหน่อยๆเพราะว่าฝนมันตกเนาะพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจก็อาจจะฝนตกเหมือนเหมือนเดิมนะคะเจอกันคลิปหน้า มีอะไรดีๆสวยๆงามๆดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ